เพื่อนครับ นี่ผมซื้อ ราวตากผ้านะครับ อลูมิเนียมนะครับ เพื่อนๆ ในออนไลน์มานะครับ เนี่ยครับ ราคาก็ใบแดงนิดๆ นะครับ ใบแดงนิดๆ นะครับ ไม่ขอบอกตัวเลขนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันผิดกฎชุมชนของ Facebook นะครับ แล้วก็ผมก็ต้องมาทำโครงสร้างใหม่นะครับ เพราะว่ามันเบาเห็นไหม คือไม่ได้ตากผ้า ตากกางเกงในพวกเนี้ย ตากผ้าเบาๆ ได้นะครับ แต่ถ้าตากหนักกว่านั้นนะ บอกเลยเรียบร้อย หัก เดี๋ยวก็หัก เอาไม่อยู่นะครับ เอาไม่อยู่นะครับ แล้วก็มีความเป็นไปได้ แผ่เมตตาไม่จะได้ แล้วก็ผมก็เลยดีไซน์ใหม่ โอ้ กุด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  ดีไซน์ใหม่นะครับ จะเอาน้องไว้ในบ้านนะครับ ก็เลยหาที่แขวนน้องนะครับ ก็เลยดีไซน์ใหม่ว่า เอ๊ะ ไอ้ราวตากผ้าอลูมิเนียมนะครับ มันสามารถใช้ประโยชน์อะไรได้กี่อย่างบ้างนะครับ หนึ่งนะครับ อย่างน้อย เมื่อเราเอาแขวนนกเอี้ยงนะ เราก็สามารถเอา สมมุติเราเอาแขวนนกเอี้ยงในบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ จะแขวนน้องไว้ตรงนี้นะครับ สามตัวเรียงกันนะครับ สามตัวเรียงกัน เมื่อเราแขวนนกเอี้ยงไว้ในบ้านปุ๊บ กลางวันเราก็เอาออกมานะครับ เอาราวตากผ้าออกมา มาตากผ้าข้างนอกนะครับ ไอ้นี่เพื่อนๆ เห็นไหม แสงแดดก็ได้นะครับ นี่เห็นไหม เราทำฐานมั่นคงแล้วนะครับ สองก็คืออนาคต เราก็จะสั่งนะครับ แล้วก็ทำลักษณะนี้เอาไว้ปลูกต้นไม้นะครับ พวกผักออร์แกนิกอะ เอาแขวนผักออร์แกนิกนะ ผมว่าคุ้มนะครับ เนี่ยทำโครงสร้างใหม่นะครับ อันนี้เรามีท่ออยู่แล้วนะ เรามีท่อเก่าอยู่แล้ว มันก็ไม่เท่าไหร่ไง แต่ถ้าเรามี ถ้าท่อใหม่มันก็ต้องเสียเงิน ถ้ามันเสียเงินซื้ออันดีๆ ไปดีกว่า แต่ว่าเพื่อนๆ นี่เห็นไหม มันเบานะ เนี่ยนะครับ ผมก็จะทำการนะครับ ผูกกับไม้ยึดข้างล่างฐานนะครับ ฉีกให้กว้าง ยึดข้างล่างนะครับ ยึดข้างล่างแล้วก็ยึดข้างบนนะครับ ยึดข้างล่างเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็คือเราสามารถเคลื่อนย้ายคนเดียวได้ แล้วก็ยึดข้างบนนะครับ ทำแบบนี้ นี่ก็คือเราตากผ้าได้ด้วย ก็เลยต้องมีความยาวประมาณเมตรกว่าๆ นะครับ เมตรกว่าๆ แล้วมันก็ไม่เหมาะ เมตรกว่าๆ เมตรกว่าๆ นะครับ เมตรกว่าๆ มันก็ไม่ยาวมาก เราก็ต้องแขวนสลับแบบนี้ แขวนสลับลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวดูก่อนว่าเราแขวนข้างในเราจะแขวนลักษณะไหนนะครับ ใช้ประโยชน์นะครับ ได้สองทางนะครับเพื่อนๆ หนึ่ง เราเอาแขวนนกกลางคืนนะครับ สอง เราก็เอาตากผ้าตอนกลางวันนะครับ กุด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  โอ้ กุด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  โอ้ เพื่อนๆ นี่น้องสวยมากนะครับ นี่ผ้าขี้ริ้วห่อทองนะครับ เป็นไร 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 ฮะ เป็นไร เป็นไร เป็นไรฮะ เป็นไร กุด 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 โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แดก แดกบัง แดก แดกบัง แดก แดกบังนะครับ เดี๋ยวล้างกรงนะครับ โอ้ กุด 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 ไม่มีอะไรกิน เป็นไร เป็นไรฮะ เป็นไร ไปแล้ว ไปแล้ว เออ ไปแล้ว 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 หาอะไร โอ้ ลานบิน ลานบิน กุด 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 เดี๋ยวล้างกรงนะครับ ล้างกรงทำความสะอาดนะครับ เมื่อกี้ซื้อถาดมาแล้วเพื่อนๆ ซื้อถาดกว้างกว่านี้มาแล้วนะครับ สองอันนะ อีกอันหนึ่งมันหมด จะซื้อมาสามอันนะครับ เดี๋ยวเขาต้องเจาะรูนะครับ จินฮะแหลดตื้อๆ จินฮะแหลด จินฮะแหลด บัง บัง จินฮะแหลดตื้อๆ จินฮะแหลด กุด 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 โอ้ โอ้ กุด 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 ครับ